ไอสัตว์มึงทำกูซะเจ็บเลยนะไอ้เหี้ยคราวนี้แหละมึงเจอกูบ้าง
ไอสัตว์ทำกูซะเจ็บเลยนะ
สัตว์มึงได้แค่นี้เหรอวะ กากชิบหายกูไปดีกว่าเว้ย
เฮ้ยมึงมาทำอะไรวะไอ้เก่ง
กูแค่มาเดินเล่นเว้ย แล้วมึงมีปัญหาอะไรวะ
เฮ้ยกูไม่อยากตีกับมึงแล้วเว้ยมึงอย่าหาเรื่องดีกว่า
มึงพูดอย่างนี้มึงอยากแดกส้นตีนกูเหรอไอ้สัตว์ฮะ
ไอ้สัตว์มึงอยากแดกตีนเหรอวะไอ้กนก
สัตว์แล้วมึงมีอะไรวะ มึงเคยกระทืบพวกกูไว้นะเว้ย
แล้วมีอะไรวะไอสัตว์หรือว่ามึงอยากโดนวะไอเก่ง
ใช่ไงไอ้สัตว์กูอยากแดกตีนไอ้สัตว์รู้ว่ามึงอยากโดนวะ
เออใช่กูอยากโดนแล้วมีอะไรวะไอเก่ง
ไอ้สัตว์อย่างนี้มึงมาสู้กับกูหน่อยเว้ยเว้ยเพราะว่ามึงเคยฆ่าพ่อกูนะเว้ยเพื่อนพวกมึงอ่ะมึงไม่เคยคิดกันบ้างเลยเหรอวะไอ้แจ๊ค
ใช่ไงวะวะ เหี้ยมีงานให้ฉันอีกไหม
ไม่มีแล้วไอ้สัตว์แล้วมึงมีอะไรวะไอ้แจ๊ค
ขอดูว่าวันนี้ผมต้องใช้เงินครับพี่ผมรีบมาก
กูบอกว่ากูไม่มีไงวะก็ไม่มีดิวะไอ้สัตว์
ผมขอร้องเถอะพี่ถ้าพี่ให้ผมทำอะไรผมทำหมดเลยครับขอร้องเถอะพี่
กูบอกว่ากูไม่มีไงไอ้สัตว์
ขอเถอะพี่ถ้าฆ่าใครหรือฆ่าเพื่อนผมทำหมดเลยครับขอร้องเถอะขอร้อง
โอ้รอแป๊บนึงเดี๋ยวกูคิดก่อนว่ามึงทำอะไรดีแต่ว่ามึงอะต้องไปฆ่าเพื่อนตนเองนะเว้ยบอกไว้ก่อน
ได้ครับพี่แต่ว่าให้ฆ่าใครครับพี่ผมยังไม่รู้เลยบอกผมมาหน่อยเดี๋ยวผมไปรีบไปฆ่ามันเลยทันทีครับ
เอาหูมาดีดิวะเดี๋ยวกูบอกให้ว่าฆ่าใคร ไปฆ่าไอ้บิ๊กซะ
ได้เลยครับพี่ผมจะไปฆ่ามันเลยทันที เฮ้ยกูขอโทษนะเพื่อนแต่กูต้องทำจริงๆกูไปก่อน
เฮ้ยมึงอะไรวะไอ้แจ็คไอ้สัตว์แม่งวิ่งมาแต่ไกลเลย
มึงอย่าเสือกดีกว่ากูไปฆ่าไอวิมามีไรไอ้สัส
ฮะมึงฆ่าไอ้นี่เหรอวะไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่ไอ้แจ็ค
มึงเจอกูไอ้สัตว์มึงได้ตายแน่
มาดิวะไอ้แจ็ค
มาดิวะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์แม่งโคตรโง่เลยไอ้เหี้ยแม่งสะดุดก้อนหิน มึงขึ้นมาอีกรอบดิวะไอ้สัตว์เดี๋ยวกูโชว์มายากล
อยากจะคนเหี้ยอะไรวะไอ้สัส
นี่ไงวะไอ้สัตว์มึงเจอกูแน่ไอ้แจ็คไอ้เหี้ยมึงฆ่าเพื่อนพวกกู ไอ้สัตว์มึงได้แค่นี้เองเหรอวะกูไปดีกว่าเว้ยไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงเตะอีกรอบดีกว่า
ไอสัตว์มึงทำกูซะเจ็บเลยนะไอเก่งกูไปตามล่ามันก่อนดีกว่าเผื่อได้เงินเพิ่ม
กูว่าแล้วมึงก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิมไอ้สัตว์กูแอบอยู่แค่นี้เหี้ยมึงตาบอด
ไอสัตว์มึงเจอกูไอเก่ง
มาดิวะไอ้สัตว์